อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังปูชยามะ
ตังพุทธังปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กา อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังธัมมังปูชยามะ
ตังธัมมังปูชยามะ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตา
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กา อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังปูชยามะ
ตังสังฆังปูชยามะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กา มาอย่างพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณทายะ
รักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปี
มายังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณทายะ
รักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
ตติยัมปี
ตติยัมปี
มายังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณทายะ
รักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
เอาให้คิดเนี่ยมาหา
ตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ติสรณะคัมนังนิธิตัง ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ตะเย
สายนี่อ้อมอ้อมนะอ้อม
อ้อม
นั่นสายสิญจน์
อ้อมมานี่
อ้อม
อาจารย์เราบอกกัน
เออจับเออ
อ้อม
อ้อมมานี่
จับสองมือ
เอออ้อมมานี่อ้อมว่าเขามานี่
บนออกพระเขาอ่ะไปหาปู
อ้อมขึ้นไปหาพ่อออกไป
บัดนี้เอาไปให้แม่ใหญ่นั่นเอาไปให้ยายนั่นใส่เอาเอาไปให้ยายใส่ ใส่อันใส่อันใส่ ใส่ของใส่บาตรเรานั่น เอาไปให้ยายย่อ
เจ้าภาพถือไว้
เอาไปย่อของใส่บาตรเรานั่นว่างเลย
ถวายเออ
ว่างใส่เลยว่างใส่เออ
อ่ะตามน้ำสามจบป้อมกัน
อ่ะ
ใต้ใต้นี่ก้อนปอกใต้ ใต้ไฟเอาบังเอาซักใต้ไฟพระเขา เขียนชื่อใส่เบิดแล้วเนาะนี่เนาะ
โดยอยู่ในเฮาศึกษาเนาะ
ชื่อพระเขาเขียนใส่แล้วบ่
ยังเลยเขียนเขียนสิ
เขียนเขียนใส่ผักเขาผักเขาสิได้เผาเลย
ติ้งติ้งเทียนโลก
เออบ่ยากหรอก มันมีอยู่ในหอสูตรซักมีอยู่
สักเป็นซอง
เขียนได้
อ่ะ
อาตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
เอาเขียนตั้งนะโมว่าตามเพิ่น นะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ย่อของใส่บาตรย่อของใส่บาตร
มาย่างพันเต มัตตกาภัตตานิ วินดาภัตตานิ บังสกุลาจิวรานิ
บังสกุลา
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภิกขุสังคัสสา
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกาภัตตานิ วินดาภัตตานิ บังสกุลาจิวรานิ
บังสกุลา
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีคลตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกขน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกาภัตตาหาร ผ้าบังสุกุลจีวร ต้นกระพึก ความเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ของพวกขน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ รุ่งเรืองในชีวิต ขน้อยขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่ บอกคือ
คุณประเสริฐแววพอดี
ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอเชิญดวงวิญญาณ อาติกานา มณี ให้มารับส่วนบุญ ส่วนกุศล ของป่าหารหวานข้าว ต้นกระพึก ความเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ พวกขน้อย ลูกหลาน ญาติมิตร ได้อุทิศให้ในมื้อนี้ หากแม้น ได้รับแล้วขอจงได้อนุโมทนา คือจังว่า ตนได้กระทำเอง อีกประการหนึ่ง ถ้าดวงวิญญาณ ของท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณ ของท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขสุขยิ่งขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานเถิด ทานะเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง สุขินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง โหตุ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิสา
สาธุ